สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรณูไหมแท้สุรินทร์มาพบพี่ๆอีกแล้วนะคะ มาต่อเนื่องเลยช่วงนี้ เพราะเรณูมีงานเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้เรณูมีงานลายโบราณนะคะ ลายโบราณลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นลายที่เรียบๆแต่ดูหรูนะคะ ใส่แบบออกงานได้ทุกงาน วันนี้เรณูจะมาให้ในราคาพิเศษเลยนะคะ ราคาที่เขาขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เรณูให้พี่ๆไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็แต่ละสีแต่ละลายมีแค่หนึ่งผืนเท่านั้นนะคะพี่คะ ความกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สอง เมตรนะคะ เป็นมาตรฐานของผ้าถุงจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานทอสองตะกอนะคะ เดี๋ยวเรณูจะให้พี่ๆชมผืนแรกเลยนะคะ ผืนแรกเป็นลายจักรนิวนะคะ ลายจักรนิวออกโทนสีม่วงเหลือบทองนิดๆนะคะ โทนสีม่วงออกเหลือบทองนิดๆนะคะ งานจักรนิวนี้เป็นงาน วิธีการทำใช้เส้นไหมสองเส้นตีเกลียวควบหางกระรอกนะคะ เวลาใส่แล้วจะเหลือบออกเป็นสองสีนะคะ ผืนนี้จะออกม่วงทองนิดๆนะคะ เป็นสีที่สวย ผืนนี้เรณูให้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางเรณูขออนุญาตบวกพี่ๆเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ คือจักรนิวม่วงเหลือบทองนะคะ สีสวยตามสีนี้ตามคลิปนี้เลยนะคะ ผืนที่สองก็ยังเป็นงานจักรนิวนะคะ เป็นจักรนิวน้ำตาลทองนะคะ เรณูก็ให้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มีหนึ่งผืนนะคะ มาผืนที่สามนะคะ ก็เป็นงานลายอังปรมเนาะ เป็นลายยอดฮิต ยอดฮิตตลอดกาล ตัดเสื้อก็สวย ใช้นุ่งก็สวยนะคะ เป็นโทนสีแดง สีแดงไม่แป๊ดนะคะ เป็นสีแดงโทนโบราณเลยค่ะ เป็นสีประจำจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าของแท้ของสุรินทร์ไหมแท้ด้วยค่ะ ผืนนี้เรณูให้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นผืนที่สามนะคะ มาผืนที่สี่นะคะ เป็นลายอันลุนซีม ลายอันลุนซีมประยุกต์นะคะ พี่ๆขา มีตีนแดง เขาเรียกว่าตีนแดงหรือเชิงแดงล่างบนนะคะ ผืนนี้ตัวท้องผ้าจะออกสีเขียวตองนะคะ ออกสีเขียวตอง ผืนนี้เรณูให้ที่ราคา พันห้า พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โปรจุๆไปเลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อเอาใจพี่ๆนะคะ ผืนนี้ก็ยังเป็นลายโบราณนะคะ ลายโบราณลายสักคูนะคะ ลายสักคูผืนนี้เรณูให้พี่ๆที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันหมดเลยค่ะ แต่ละลายมีหนึ่งผืนเท่านั้นนะคะ เมื่อเห็นคลิปเรณูแล้วรีบโทรจับจองได้เลยนะคะ สินค้าของเรณูจะเป็นสินค้าที่รับประกันคุณภาพ ลงทีไรวันสองวันก็หมดแล้วนะคะ มาผืนที่ห้านะคะ เป็นลายเครือสมอนะคะ เครือสมอประยุกต์นะคะ เชิงริ้วนะคะ พี่ขาสีนี้สวยมาก ใส่ใส่ออร่าจับเลยนะคะ ออกสีเหลืองตองนะคะ สีเหลืองตอง ผืนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ มาผืนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> มาผืนที่หกนะคะ เอาใจแบบพี่ๆท่านผู้ชายตัดเสื้อบ้างนะคะ เป็นลายสก๊อตนะคะ ตัดเสื้อได้หนึ่งผืนนะคะ ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะ ขออภัยนะคะ ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะ ปกติเขาขายกัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เรณูมอบเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ให้พี่ๆได้ช็อปผ้าไหมสุรินทร์ไปชื่นชมกันได้เลยนะคะ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ผืนนี้ มาผืนสุดท้ายนะคะ เป็นลายสโรง ลายสโรง ลายสโรงรุ่นนี้เป็นงานพรีเมียม เพราะเป็นการตีเกลียวควบหางกระรอกในการทอนะคะ เวลาใส่สีจะออร่า สีจะออกเป็นสองสีนะคะ เวลาโดนแสงโดนความออร่าก็จะออกมานะคะ ผืนนี้สวยมากค่ะ ตัดเสื้อได้ นุ่งเป็นสโรงได้ ตัดกางเกงได้นะคะ ผืนนี้ช่องทางติดต่อเรณูนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วไม่สะดวกในการติดต่อก็เรณูจะให้หมายเลขโทรศัพท์ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด นะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าหนาวแล้วพี่ๆดูแลสุขภาพนะคะ นอนให้อิ่มนอนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆนะคะ พี่ค่ะดูแลสุขภาพช่วงนี้อากาศ สิบแปด องศานะคะ แล้วช่วงนี้เรณูเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ งานช้างสุรินทร์เริ่มวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวานี้นะคะ เชิญชวนพี่ๆมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ได้นะคะ เดี๋ยวเรณูขอจบคลิปก่อนนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่ดูเพจเล่น Facebook ติดตามได้นะคะ เพจเรณูไหมแท้สุรินทร์เรณูขอแจ้งเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด ค่ะ สวัสดีค่ะ